ก็ อันนี้ก็จะคือคือพยายามที่จะทำธุรกิจอันใหม่แหละแต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้ก็คือกำลังหา อ่าเหมือนเอเจนซี่นำเข้ามาก่อนว่าอ่าจะต้องเข้ามาแบบไหนทำไงก็คืออ่ามันเป็นชาเขียวของบราซิลซึ่งเขาเรียกว่า Chimarrão ซึ่งมันเป็นชาเขียวประจำเมืองอะไรไม่รู้พี่จำไม่ได้เหมือนกันแต่ว่าเป็น เป็นเมืองที่ดิมาเรียที่เป็นนักนักฟุตซอลของพี่เนี่ยเขา เขาอยู่ในเมืองนั้นก็เลย ซื้อมาให้ลองแล้วก็ติดใจแล้วก็คิดเล่นๆว่าเฮ้ยเออน่าจะเอามาขายที่เมืองไทยเพราะว่าที่เมืองไทยเนี่ยมันมีแค่อ่า ไอชามาเตอะไรอะเยบามาเตที่ที่นำมาซึ่งมันกินค่อนข้างยากแล้วมันขมแต่ว่าอันนี้คือชาเขียว มันจะกินง่ายมากขึ้นแล้วก็รสชาติมันจะคล้ายๆกับชาของญี่ปุ่นอ่ะกลิ่นกลิ่นก็จะหอมเหมือนคิดแคทชาเขียวถ้าถ้าเราเคยกินคิดแคทนะถ้าดมกลิ่นเนี่ยอันนี้คือคือคล้ายๆคิดแคทเลยก็เกิดก็เลยติดใจแล้วก็ให้ทางดิมาเรียเนี่ยเขา สั่งมาให้ ซื้อมาให้เป็นเป็นจำนวนประมาณสิบกิโลแล้วก็มีกินหลายๆเดือนหน่อยอะไรอย่างเงี้ยวันนี้ก็จะมาชงให้ให้กินให้ให้ดูว่าเวลาชงเนี่ยชงยังไงอุปกรณ์มีอะไรบ้างแล้วก็ถ้าผมนำมาขายได้ก็อย่าลืมอุดหนุนผมแล้วกัน <laughs> ก่อนอื่นก็ดูก่อน อันนี้เดี๋ยวผมจะชงให้ให้ดูแบบสองอย่างจะเห็นหลอดหลอดมันก็จะต่างกัน อันนี้มันจะเป็นแบบหลอดเล็กๆอันนี้มันจะเป็นหลอดใหญ่ถ้าเป็นหลอดเล็กๆเงี้ยถ้าถ้าทำแบบยากกินเนี่ยมันจะดูดไม่ค่อยขึ้นก็เลยจะต้องทำแบบง่ายๆให้ให้ให้ทานก็คือ เวลา เวลาเราจะชงอ่ะเราก็แค่ใส่ชา ชาเขียวเนี่ย ลงไปนิดหน่อย ก่อน สักนิด เราอยากแต่งให้มันขอบสวยๆอย่างเงี้ย ก็เราต้องมีอุปกรณ์อย่างนึงคือตัวกรองชา ทำให้มันสวยมากขึ้น อันนี้คือเสร็จแล้วแต่ว่าถ้าเราจะทำให้มันสวยมากขึ้นเราก็ โกยชาให้มันเป็นฝุ่นหน่อย มันก็เหมือนกับตกแต่งได้ ทำให้ชามันดูให้แก้วมันดูน่ากินมากขึ้น เนี่ยมันก็จะเหมือนหญ้าเทียม ก็จะเป็น อีกแบบหนึ่งที่ค่อนข้างสวย แล้วก็กินแล้ว พอเวลาเราเรารับประทานเนี่ยกลิ่นชามันก็จะ หอมขึ้นมาแล้วก็ตัวน้ำเนี่ยมันก็จะ สัมผัสกับเนื้อชาด้วยสัมผัสกับน้ำน้ำอุ่นด้วยก็ประมาณนี้ อันนี้จะสวยหน่อย กินได้สองวันอย่างอย่างวันนี้เรากินฝั่งนี้เราก็กินวันหนึ่งเลยเต็มๆอ่ะก็คือกินตั้งแต่เช้ายันเย็นได้เลยแต่ว่าน้ำหมดเราก็เติมน้ำหมดเราก็เติมแต่พอ พอเสร็จแล้วเนี่ยถ้าเรากินพรุ่งนี้เราก็เอาไปแช่ตู้เย็น พอแช่ตู้เย็นเสร็จปุ๊บ พอเช้ามาเราก็ เปลี่ยนฝั่งก็คือเราแค่พลิกฝั่งตรงนี้ ไปปุ๊บ แล้วก็เติมชานิดหน่อยก็กินได้อีกวัน ก็พยายามที่เอามาขายให้คนไทยได้ลองชิมดูมันหายากค่อนข้างยากแล้วก็ เป็นเหมือนสมุนไพรอ่ะ คือถ่ายปัสสาวะลด น้ำตาลในเลือดพวกนี้ แล้วก็ลดความอ้วนด้วยอะไรอย่างเงี้ยทำให้เราอิ่มตลอดเวลาแล้วก็ก็ดีแล้วก็ ก็กินแล้วก็ติดใจกลิ่นมันจะคล้ายๆกับคล้ายๆชาเขียวประมาณนั้นนะครับกินง่ายครับ สำหรับ Chimarrão นะฝากด้วยนะถ้าเอามาขายแล้วก็อุดหนุนกันด้วยนะครับ
ไอมาเน่ มาแน่มาชัวร์